อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกรุ่นแรกของท่าน
ครับ
อ๋อเป็นยังไงเหรียญรุ่นแรกเป็นยังไง
เสมารุ่นแรกเนื้อเงินลงยา
เออ
ครับ
เออแล้วประสบการณ์ว่าไงนะ
ก็ใช้ดีครับ
ใช้ดี เออแล้วคนพื้นที่เล่นกัน
เล่น
หายาก
หายาก
นะเนื้ออะไรหายาก
ก็เนื้อเงินลงยาเนื้อเงิน
เหรอ
ก็บอกว่าเนื้อเงินลงยาสร้าง999เหรียญ
อ่า
ในกลุ่มเห็นมันเวียนถึง200เหรียญป่ะ
เหรอ
ไม่ถึง
เออ
แล้วว่าเขาเก็บหมดตามบ้านนี่ไปขอซื้อเนี่ยนะ
เออ
เอาแบงค์ใบเทาไปห้าใบก็ยังไม่เอาเลยใบเทาอ่ะ5ใบอ่ะ
เหรอโอ้นี่แฝนติดเลยเคยมีประสบการณ์กับตัวเองไหม
ครับ มีชีวิตดีขึ้น
มี เออดีขึ้นเออ
หวยก็ถูก
ไว้ก็ถูก <laughs> ทำอาชีพอะไรดีขึ้น
ครับผมก็ทำที่ตามโรงงานเนี่ย
เหรอ
ครับ
อ๋อพอแขวนแล้วดีขึ้นเลย
ดีขึ้นนะ
หลวงพ่อรวยนี่เป็นพระยังไงถ้าเราสัมผัสเนี่ย
ก็ ดีครับนับถือมาแต่เด็กแล้วอ่ะ
เหรอ อืมท่านเมตตานะ
เมตตา
อืมท่าน
เหนียวก็มี
เดี๋ยวก็มีใช่ไหม
ใจพูดตรงก็แฝงหลวงพ่อสุขตอนทำงานนี่เลือดไม่ได้กินไม่ได้ไหลแล้วกันเนี่ย
อ๋อเออ
แล้วก็ที่ว่าเจริญพรรุ่น2พ่อตามตกต้นไม้9เมตรเนี่ยผมค้นโพสไป
เหรอ
เขาไม่เป็นไรเลยผมให้ไปแฝงได้5วัน
อ๋อ อ๋อนี่แหละครับ
คิดสภาพต้นไม้9เมตรอะตกลงมาเอาแค่ 6เมตรพอ
เออ เหรอ โอ้
เขาไม่เป็นไรเลยแล้วผมพามากราบพ่อรวย
นะ อืม อ๋อ แค่สะพานลอย5 เมตรนี่ก็เจ็บแล้วนะ
ลองดูครับลองดูได้ครับต้นไม้
<laughs> เออ
เขาไม่เป็นไรเลยกระดูกอะไรไม่มีหัก มีเขียวนิดหน่อยเลือดไม่ออก
อ๋อ โอ้ อ๋ออันนี้คือสุดยอด
ครับ ครับ
นะวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย
ครับ
หลวงพ่อรวยเชื่อว่าในอนาคตจะดังไหมของหลวงพ่อพุธหลวงวัด มาบตาพุธเนี่ย
ดัง ดังครับพี่
เทียบกับหลวงพ่อรวยวัดตะโกได้ไหม
มันคนละเรื่องกันครับ
คนละเรื่องกัน
ครับ
นะ
แต่ต่อไปอนาคตไม่รู้ก็ไม่ต้องอะไรมากก็คนทั่วประเทศเล่นหมดตอนที่ผมทำงานนี่คนอีสานคนเหนือนี่ ได้จากผมไม่หมด
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นแรกเนี่ยเสมาเรื่องเงินรุ่นแรกเนี่ย
อ่า
ผมแบ่งให้ไปอ่ะ
อ่า
ไม่มีใครคืนผมแม้แต่คนเดียวอ่ะ
อ๋อ ฮะ โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ